กำลังออกใหม่พี่น้อง นี่เบิ่งเด้อ นี่แต่กำลังแตกเขิบเลยออกใหม่ๆ นี่ห้อยแตก นี่แต่เห็ดทั้งนั้น บ่แม่นว่าบ่แม่นเห็ด เห็ดนี่ แตกอ่อนๆ ไว้ เลย นี่ บ้า เธอ เนี่ย มีแต่เห็ดอ่อนๆเลย บ่ต้องใส่เสียมดอกคู่ขาใส่มือนี่นะ แม่น เนี่ย มีแต่กำลังออกใหม่ เว้อ เก็บตัว จ่งไว้ให้ไผ เว้ย เนี่ย คันจั่งซี้เอาบ่ได้แน่นอนนี่ ตัวมันแตกไว้นี่ นี่แม่นหมดพี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่เห็ดออกใหม่ อ่อนทั้งนั้นเลย เอาตรงนี้ก่อน สำพ่อป่ามันหลาย นึกว่ามันหมดไปแล้ว นึกว่าเซาออกแล้ว ยังมีออกอยู่ให้ได้เก็บอยู่ พู้น พู้น อุ้ย ว้าย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน